สวัสดีค่ะ แก้วใจชาแนลมาแล้วค่ะวันนี้ แก้วใจชาแนลมีแพรเซี่ยงไฮ้หลากหลายเฉดสีมาให้เพื่อนๆรับชมค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่ามีแพรสีอะไรสีสวยๆนะคะ เป็นแพรที่โดนฝนหลังฝนตกเมื่อคืนตกหนักมากตกทั้งคืนแล้ว ตอนเช้าก็ยังตกอีกนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูว่า ดอกไม้ที่โดนฝนจะเป็นสภาพแบบไหนนะคะ วันนี้ มีหลากหลายเฉดสีมาก อันนี้ก็เป็นแพรไอรดาค่ะ แพรไอรดา ไอรดาจะเป็นแพรสีขาว มีขีบ สีชมพูรอบๆดอกนะคะ ปลายกลีบดอกจะเป็น ขีบสีชมพูอ่อนๆเล็กน้อย มีเอกลักษณ์ในตัวน่ารักมากค่ะ นี่ค่ะ ขาวเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เราจะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้เป็นล็อกๆนะคะ หนึ่งแปลงเราจะปลูก 3-4 เฉดสี สีที่เห็นสีชมพูนี้ก็จะเป็นแพรแก้วนะคะ แพรแก้วก็จะเป็นแพร ที่มีลวดลายคล้ายๆกระโปรงตุ๊กตานะกลีบดอกจะมี หยักๆสวย อันนี้จะย้อนมาให้ดู แพรไอระดานะคะ ถ้าถ่ายไกลๆแบบนี้ จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเลยค่ะ อ้าว หันมาดูทางนี้บ้างนะคะ เป็นทุ่งเลย ทุ่งแพรเซี่ยงไฮ้ อันนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ที่มีอายุได้1 เดือนกว่าๆนะคะ สวยประมาณนี้เลยเห็นไหมคะ สวยมากหลากหลายเฉดสีนะคะ สวยจริงๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆมารับชมของจริงจังเลยค่ะ วันนี้เห็นเบ่งบานสะพรั่งเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ดูกันนะคะ สวนแพรเซี่ยงไฮ้ของแก้วใจชาแนลนี้อยู่ จังหวัดชลบุรีนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ชลบุรี ถ้าแวะผ่านมาทางในป่าบ่อทองนะ ก็สามารถติดต่อนะคะ ติดต่อสอบถามทักมาได้นะคะ อยากจะมาดูสวนก็ได้มาได้นะคะ แต่เป็น ขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นสวนเล็กๆ มีพื้นที่เพียง1งานกว่าๆ 1งานถึง2งานนะคะ ไม่ได้มีพื้นที่เยอะแยะมากมายนะคะ แต่เราปลูกแพรเซี่ยงไฮ้หลากหลายเฉดสีนะคะ อันนี้เป็นแพรมิลเชคปลาชั้นเดียว สีขาวลายชมพู อันนี้ก็เป็นแพรกีบปลาเหมือนกัน แต่เป็นสีบานเย็นสวยหลากหลายนะคะ อันนี้เป็นแพรเลมอนนะคะ เลมอนสวยมากนะ ภาพบางครั้งอาจจะไม่ชัดบ้างนะคะ เพราะว่าถ่ายพร้อมกับฝนลินๆนะ รีบถ่ายนะคะ บางครั้งก็จะไม่ชัดเจน อันนี้ก็เป็นมิลเชคกับเลมอนอยู่ด้วยกันจะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแพรลาย เป็นแพรเลียมค่ะ แพรเลียมสวย เป็นแพรสีชมพูลายขาวนะคะ ถ้าเป็นเลียมจะขาวเยอะ นี่วันนี้เจอทูโทนด้วย เลียมกับบานเย็นนะคะ สองเฉดสีในดอกเดียวกัน เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าปลูกไว้ เป็นแพรหลากหลายเฉดสีรวมๆกันอยู่ในที่เดียวแล้วจะได้ทูโทนนี่ค่ะ แพรเลียมจะเป็นสีขาวเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นแพรฝันสีชมพูจะเยอะกว่านะคะ สีชมพูจะ ขึ้นเยอะ อันนี้เราจะมาให้ดูแบบภาพรวมๆหลายๆเฉดสีนะคะ อันนี้ก็เป็น Purple Batik ค่ะ Purple Batik จะเป็นสีชมพูมีลายสวยสุดๆเลย อันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่สีขาวนะคะ เป็นสีครีมครีม เรียกว่าแพร spearmint Spearmint จะมีสีครีมปนนิดๆนี่ค่ะ สีชัดๆของเขานะคะ <coughs> แล้วมาดูสองเฉดสีนี้หวานมาก เป็น spearmint กับแพร น้ำเพชร ข้างฝาจะเป็นน้ำเพชรนะคะ นี่น้ำเพชรจะเป็นแบบนี้ สีออกหวานๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากจะได้กิ่งพันธุ์หรืออยาก สนใจกิ่งพันธุ์ไปปลูกเลี้ยงนะ สามารถทักมาที่เบอร์ 0927155042 หรือแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ สะดวกสบาย เก็บหน้าบ้านจ่าย พร้อมจ่ายหน้าบ้านปลูกสวยได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็ ทักมาตามที่ เบอร์ที่แจ้งไว้นะคะ เดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้ท้ายๆคลิปนะคะ วันนี้ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ